สวัสดีจ้าเดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำผัดพริกแกงหมูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วัตถุดิบกันค่ะ จะทำยังไงให้หมูนุ่มแล้วก็ถั่วยังคงกรอบอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เราจะเอาหมูสันคอนะคะมาหมักเพื่อให้เขาเกิดความนุ่ม หมักด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันพืชนิดหน่อยค่ะ คนเนื้อหมูน้อยเข้ากันเลยนะ
เจอแล้วอยู่ไป ไม่เก็บอะ
ถั่วเราจะเอามาลวกกับน้ำก่อนนะคะ ลวกให้สุกแล้วค่อยเอาไปผัด ลูกค้ามาเหรอ บอก
เขาบอกว่าไม่ผ่านที่โอ้ยหัวอะไรไม่ได้เลย มาที่ไม่ได้แกล้งไม่ได้ แจ้งความเลย ไม่ได้เลย เดินไม่ได้เลย
แค่นี้นะ เดี๋ยวมือแหละ
ไม่ค่อยยาวจัง ถ้ามึงแชร์ครับ
ลวกถั่วให้สุกเลยนะคะ ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดพริกแกงกันค่ะ ไม่ติด น้ำมันพืชค่ะ พริกแกงเผ็ดจ้า ผัดให้เขาไม่กลิ่นหอมเลยนะ หมูที่เราหมักไว้ค่ะ เติมน้ำได้นะ ใบมะกรูดจ้า เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย ตามชอบเลยนะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่เยอะก็ได้ ถ้าพริกแกงก็หวานๆนิดนึงอร่อยดี น้ำมันหอย พริกฟ้าจ้ะ ใส่สีแดงสีเขียวก็ได้นะ ตามใจ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดีกว่าค่ะ รสชาติได้แล้วนะคะ เราขอเติมน้ำปลานิดหนึ่ง หนึ่งรอบ หมูของเรานุ่มมากค่ะ หลังจากที่หมูสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาวที่เราลวกไว้ลงไป นี่ถั่วของเราก็ยังกรอบอยู่นะ เราก็จะผัดอีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลย ผัดพริกแกงหมูใส่ถั่วฝักยาวของเราก็ได้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องกับข้าวของตุ๊ดด้วยนะ เดี๋ยววันหลังจะมาทำอะไรให้ดู เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ